ตัดผมคนหนึ่ง เด็กเขาจะมาตัดผมทรงนกเอี้ยงตื่นปืน หน้าร้อนเนาะ เราก็ไม่เอาเราจะเอาทรงเป็นทรงแบบว่า ทรง อย่างนี้จะเอานกเอี้ยงตื่นปืนไม่เอาหรอกเนาะ เอาเป็นทรง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยนกเอี้ยงตื่นปืนอ่ะง่ายที่สุดเนาะ
เอาแบบหัวโล้นเลย
เอา
เอาหัวโล้นนะ
โรนัลโดเชียร์ก็ได้ หรือจะเอานกเอี้ยงตื่นปืนถ้านกเอี้ยงตื่นปืนทำอย่างนี้ครับ
ฉันคูณสองเลยจ้ะ
ครับผมนี่ ครับอันนี้ทรง
โอ้
อายุห้ามหัวเราะกันอันนี้เขาตัดทรง นกเอี้ยงตื่นปืน ทรงนกเอี้ยงตื่นปืน
ฉันขอส่งขีควายลอยน้ำเด้อ
ขี่ควายลอยน้ำก็ได้ นี่ครับทรงนกเอี้ยงตื่นปืน เห็นไหมครับ เฮยอยู่เฉยห้ามหัวเราะ ก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึง ถ้าหัวเราะแล้วมันทำไม่ได้ ครับ คราวนี้เด็กเขามาขอตัดทรงนกเอี้ยงตื่นปืน มันเป็นหน้าร้อนนะครับคนชอบตัดเยอะเลยทรงนี้ตัดประมาณ
อายุทู
100 คนก็ตัด20คนนะครับ เดี๋ยวยุก้มลงก้มลง ก้มอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ ครับ ครับช่างอ้อนก็ทำตามใจเด็กเลยครับเด็กเขาอยากตัดทรงนกเอี้ยงตื่นปืน มันเป็นหน้าร้อนหน้าร้อนนี้เด็กปิดโรงเรียนด้วย เด็กปิดโรงเรียนแล้วเขาก็ชอบทรงนี้มาก ครับ นี่ครับทรงนกเอี้ยงตื่นปืนครับเทยุก้มลง เดี๋ยวตาจะทำให้ค่อยๆห้ามใช้เสียงนั่งเฉยๆเดี๋ยวอาจารย์อธิบายเอง ครับ ทรงนกเอี้ยงตื่นปืนแท้ๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เยี่ยแหวงเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ทรงนกเอี้ยงตื่นปืน
ส่งไว้ว่าขี่ไหนดอก
อยู่นะครับเฉยๆนะห้ามดิ้นนะ
ขี้เหร่เลยขี้เหร่
เทยุเทยุ
ฉันให้เพื่อนฉัน ตอนฉันที่ให้เพื่อนฉันตัดให้อะไรเดียว
ครับผมครับเดี๋ยวมันตัดไม่ได้มันปัตเตอร์เลียนมันตัวเดียวกัน
ผมฉันแหว่งแล้วฉันลองดูฉันลองเขื่องดู อะไรเลย
นั่งเฉยๆห้ามอยู่เฉย อยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวตาทำให้เดี๋ยวจะตัดให้ทุกคนแหละ ครับผม ก้มลงเดี๋ยวจะทำ
เอาปลา ถือแดงตาทรง
เดี๋ยวอย่ายกไหล่ขึ้นมา
ถือแดงตาทรงมาหอย
ครับนี่ครับทรงนกเอี้ยงตื่นปืนครับ เท่มากเลยนะครับทรงนี้เดี๋ยวห้ามหัวเราะนะนั่งเฉยๆครับเดี๋ยวผมจะเอามาฉายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ปึ๊บทรงนกเอี้ยงตื่นปืนเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ดูด้านหน้าด้านหลังนะเห็นไหม ปืน ด้านหน้าด้านหลังครับเนี่ย ทรงนกเอี้ยงตื่นปืนเท่มากเลยรับลมร้อนเด็กแต่ละคนชอบมากเลยครับครับขอบคุณ